สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มประชุมของวันนี้เลยนะครับ ก็จะเป็น Morning Call ของวันที่ 7 กุมภาพันธ์นะครับ 2565 ก็เป็นอีกหนึ่งสัปดาห์ที่ถือว่าตลาดถ้าพูดถึงปัจจัยในต่างประเทศเนี่ยถือว่ามีแรงกดดันเข้ามาเพิ่มขึ้นนะครับ จากกรณีของความขัดแย้งทั้งตัวรัสเซียยูเครนนะครับ ส่วนปัจจัยในประเทศเนี่ยก็ยังมีเรื่องของโควิด -19 โอมิครอนที่เราเห็นตัวเลขผู้ติดเชื้อเนี่ย ล่าสุดมันก็มีการทำจุด new high ขึ้นมาประมาณสัก 10,000 กว่ารายเนี่ยต่อวันนะครับ ทีนี้ถามว่า ต่อเนื่องจากสัปดาห์ก่อนสังเกตนะครับว่าหุ้นที่นักลงทุนเนี่ยมีการเล่นขึ้นมาเยอะเนี่ยจะเป็นกลุ่ม พลังงานแล้วก็กลุ่มเกี่ยวกับธนาคารนะครับ การเงินก็มีสลับมาเล่นเล็กน้อยนะครับ นี่คือประมาณ 3-4 sector หลักครับที่ถือว่านำตลาดมาในช่วงสัปดาห์ที่แล้ว รวมไปถึงสัปดาห์นี้เนี่ยก็น่าจะยังมีโมเมนตัมที่ ทำให้ราคาของหุ้นเหล่านี้เนี่ยน่าจะไปได้ต่อนะครับ ขอเริ่มจากภาพสรุปภาพนี้เลยแล้วกันนะครับ จะเห็นว่ากรอบดัชนีที่เรามีการมองในช่วงสัปดาห์นี้ก็อยู่ที่ 1,660 ถึง 1,690 จุดนะครับ เรามองว่าตลาดเนี่ยถามว่ามีโอกาสขึ้นไหมมี แต่ถามว่าจะเบรกตัวแนวต้านสำคัญที่ 1,700 จุดได้หรือเปล่าเนี่ย เรายังมองว่าน่าจะเบรกไม่ได้นะครับ เพราะว่าสิ่งที่เป็นความเชื่อมั่นในระยะกลางระยะยาวเนี่ย มันยังมีความไม่แน่ใจบางอย่างอยู่นะครับ ทั้งในเรื่องของเฟด ทั้งในเรื่องของปัจจัยในประเทศก็ดีนะครับ แต่ว่ามันมีเรื่องนึงที่ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับ ในเรื่องที่บรรดาเรื่องแย่ทั้งหมดเนี่ยคือเรื่องของราคาน้ำมันดิบนะครับ เราเห็นปมของความขัดแย้งระหว่างทางยูเครนกับทางรัสเซียเนี่ยที่มันเริ่มมีความเข้มข้นมากขึ้นนะครับ เริ่มมีการ ส่งทหารเข้าไปในแนวพรมแดนที่มีปัญหานี้มากขึ้นจากรัสเซีย ทางฝั่งสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็เริ่มมีการส่งทหารเข้าไปที่โปแลนด์นะครับ มันก็เป็น สถานการณ์ที่ถือว่ามีความตึงเครียดมากขึ้น ยังไงก็ตามเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันเนี่ยมันจะเร่งเป็นตัวเร่งให้นำไปสู่การเจรจาทางการทูตกันเนี่ยเร็วขึ้นนะครับ เพราะว่าที่สุดแล้วเนี่ยมันก็ไม่มีใครอยากจะให้มันเกิดความรุนแรงขึ้น เพราะว่ามันก็ไม่ดีต่อใครเลยนะครับ แต่ว่าสิ่งที่จะเป็นผลลัพธ์ ตามมาในเรื่องนี้เนี่ยคือเรื่องของราคาพลังงานนะครับ ก็เลยทำให้หุ้นกลุ่มน้ำมันเนี่ย ก็น่าจะยังมี ระดับราคาในการขายโดยเฉลี่ยเนี่ยของปีนี้ที่ยังดีขึ้นอยู่นะครับ ขณะเดียวกันเนี่ยในอีกขาหนึ่งทางของขาทางฝั่ง demand เนี่ยก็ถือว่า demand ในการใช้น้ำมันทั่วโลกเนี่ยมันก็ยังเพิ่มขึ้นมาอยู่นะครับ แต่ว่าทางฝั่ง OPEC เนี่ยที่ถือว่าเป็นผู้ผลิตรายใหญ่ของโลกเนี่ยก็ยังไม่ได้มีการเพิ่ม กำลังการผลิตในระดับที่มันมีนัยสำคัญที่จะทำให้ตัว supply ของน้ำมันเนี่ย มันออกมาล้นตลาดขนาดนั้น ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยมันก็เลยถือว่าเป็นภาพที่ดีต่อราคาน้ำมันไปเลยนะครับ ส่วนเรื่องของตัวเลขผู้ติดเชื้อในประเทศครับผมขอข้ามไปดูในภาพนี้เลยแล้วกันนะครับ ก็ถือว่าในช่วงเมื่อวานนี้คือวันอาทิตย์เนี่ยเราเห็น ตัวเลขของผู้ติดเชื้อใหม่เนี่ยมันขึ้นมาแต่ประมาณ 10,800 กว่ารายนะครับต่อ1วันเนี่ยมันก็เป็นสัญญาณที่ว่า จริงๆมันก็ถือว่าเป็นภาพที่ไม่ได้เกินความคาดหมายนะครับพอตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นมาเนี่ยเรามีการเปิดประเทศเปิดเมืองมากขึ้นเนี่ยสิ่งที่จะตามมาคู่ขนานกันเลยก็คือเรื่องของการติดเชื้อที่มันเพิ่มขึ้นเป็นตามกันมานะครับ แต่ว่าสิ่งที่ยังถือว่ายังพอใช้ได้อยู่เนี่ยถ้าเกิดเราไปเปรียบเทียบกันระหว่าง ตัวเลขผู้ติดเชื้อใหม่นะครับกับจำนวนผู้ที่หายต่อวันเนี่ย ถ้ามาหักลบกลบกันแล้วเนี่ยมันก็ยังพบว่ายังอยู่ในระดับที่สาธารณสุขระบบสาธารณสุขของไทยเนี่ย ยังเอาอยู่อยู่นะครับก็เลยเป็นภาพที่โอเคขึ้น ในขาของโควิดนะครับแม้ว่าในระยะสั้นเนี่ยจะมีเรื่องนี้เข้ามานะครับ ส่วนเรื่องของหุ้นต่างประเทศที่อาจจะมาเกี่ยวข้องกับหุ้นไทยเนี่ย ในภาพนี้นะครับในสัปดาห์ก่อนเราจะพูดถึงหุ้นเรียกว่าเป็น value style ของสหรัฐนะครับ ในตลาดตัว S&P 500 นะครับ เทียบกับตัว growth style ก็คือหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีเนี่ยในช่วงสัปดาห์ก่อนเนี่ยยอมรับว่าประเด็นของหุ้น Facebook นะครับที่ ราคาเนี่ยลงมาต่อเนื่อง2วันทำการเนี่ย ลงมาแบบ20กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันก็เป็นภาพที่กดดันทำให้หุ้นกลุ่มเทคโนโลยีเนี่ย ดูแย่ลงนะครับแต่ว่าในช่วงปลายสัปดาห์เนี่ยก็จะมีแรงหนุนขึ้นมาจากราคาหุ้น Amazon ที่ก็ปรับขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะครับ ถามว่าปัจจุบันเนี่ยสถานการณ์ของหุ้นแนว growth style กับ value style เนี่ยเป็นยังไงนะครับก็ยังมีภาพที่เห็นชัดเจนอยู่ว่าคนที่เล่นหุ้นแนว value เนี่ยยังดูได้เปรียบมากกว่าอยู่นะครับ ก็ยังมองว่าหุ้นในกลุ่มนี้เนี่ยน่าจะยังเป็นภาพที่ทั่วโลกเนี่ยเขาไปโฟกัสกันอยู่นะครับ ทีนี้ถามว่าภาพของสัปดาห์นี้เนี่ยนอกเหนือจากปัจจัยทั้งต่างประเทศนะครับ พูดถึงปัจจัยในประเทศเนี่ยเราควรจะมาสนใจเรื่องอะไรนะครับแน่นอนว่ามันคือเรื่องของการรายงานงบนะครับในช่วงไตรมาส 4แล้วก็คืองบปีของปีที่แล้วเนี่ย โดยส่วนใหญ่เนี่ยถามว่าหุ้นที่มีงบออกมาเนี่ยน่าจะดีที่สุดเนี่ยเรามองตัวไหนเป็นหลักนะครับ ก็จะมีหุ้นตัวศุภาลัยนะครับ IVL KCE JMT นี่คือหุ้นที่ถือว่าเป็นคน ที่มีการรายงานงบไตรมาส 4ที่น่าจะดีที่สุดนะครับฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราจะเก็งงบเนี่ยก็แนะนำประมาณ4ตัวนี้ดีที่สุดนะครับ ส่วนสาย dividend เนี่ยเราก็ยังมองตัวปตท.นะครับตัวKKP นะครับหรือว่าเกียรตินาคินเนี่ยแล้วก็ตัวธนาคารทิสโก้เนี่ยที่ถือว่าเป็นหุ้นที่จ่ายปันผลเนี่ยดีที่สุดนะครับ ในอีกขาหนึ่งถ้าเกิดถามว่าใครชอบหุ้นที่ราคาลงมาลึกๆเนี่ย ตัวไหนนะครับดูมีความน่าสนใจในการเก็งกำไรนะครับแต่ว่าต้องยอมรับความเสี่ยงได้เช่นกันเนี่ยก็จะมีตัวคาราบาวตัวเถ้าแก่น้อยนะครับแล้วก็ตัว MTC ส่วนเรื่องของภาพที่เป็นการรายงาน calendar ตัวเลขเศรษฐกิจเนี่ยทางฝั่งต่างประเทศเนี่ยก็จะมีอยู่นะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ดูเป็นตัวเลขที่น่าสนใจเท่าไหร่ ส่วนการประชุมกนง.ที่จะมีการประชุมในช่วงวันพุธนี้เนี่ยก็น่าจะไม่ได้มีการปรับ นโยบายทางการเงินอะไรของไทยเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าทางฝั่งต่างประเทศเนี่ยถ้าเกิด เราเอาภาพ ที่เราพูดถึงเรื่องของราคาพลังงานที่มันสูงเนี่ยที่เราเห็นจากสัปดาห์ก่อนเนี่ยลองนึกภาพตามนะครับว่าเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยที่ราคาพลังงานเนี่ยมันสูงขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นตามมาคือเรื่องของเงินเฟ้อ ถ้าเงินเฟ้อมันยิ่งสูงขึ้นเร็วเท่าไหร่เนี่ยหมายความว่าโอกาสที่ทางธนาคารกลางของสหรัฐหรือเฟดเนี่ยเขาจะมีการเร่งหรือว่าปรับนโยบายทางการเงินให้เร็วขึ้น หรือว่าจะมีการเพิ่มความถี่ในการขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยมันก็มีความเป็นไปได้เช่นกันนะครับ นี่ก็ยังเป็นความเสี่ยงที่เราจะเห็น หมายความว่าระยะเวลาตั้งแต่วันนี้คือวันที่ 7 กุมภาพันธ์เนี่ยจนถึงวันที่ 3วันที่ 28 หรือว่า 29 กุมภาพันธ์ในสิ้นเดือนนี้เนี่ย ก็ยังเป็นภาพที่ภาวะของตลาดหุ้นทั้งไทยและก็ต่างประเทศเนี่ยจะยังมีความผันผวนอยู่นะครับ พูดง่ายๆว่าอิทธิพลของเฟดในการปรับเปลี่ยนนโยบายทางการเงินเนี่ยจะยังมีผลต่อตลาดหุ้นในโซนเอเชีย ส่งผลกระทบต่อ flow แล้วก็ส่งผลต่อตลาดหุ้นไทยอย่างต่อเนื่องอยู่นะครับ โอเคผมขอข้ามมาดูภาพที่เป็น paper นะครับกลับมาดูทางฝั่งไทยบ้างแล้วกันนะครับ วันนี้เรามีคอมเมนต์หุ้นหลาย ๆ ตัวนะครับ แต่ว่า ประเด็นส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นการคอมเมนต์ข่าวย่อย ๆ นะครับ แต่อยากให้มาโฟกัสในเรื่องของตัวบทวิเคราะห์ที่เป็นบทวิเคราะห์พื้นฐานมากกว่า วันนี้ก็จะมีตัว Origin นะครับที่เรามองค่อนข้างโอเคนะครับ Origin เนี่ยเราเคยเชียร์มาในระยะหนึ่งนะครับ โดยตัวนี้ก็จะมีเรื่องของ ตัว backlog ของเขานะครับ ที่มันเกินกว่าระดับ 30,000 ล้าน แล้วก็มีเรื่องของโครงการใหม่ ที่ถือว่าทั้งตัว Park Origin เนี่ย ก็เริ่มโอนได้มากขึ้นโครงการ Notting Hill ที่ระยองเนี่ยก็สามารถโอนได้เยอะขึ้นนะครับ มันก็สะท้อน นะครับว่าทั้งในแง่ของอสังหาที่เป็นคอนโด และอสังหาที่เป็นแนวราบเนี่ยมันยังมีความต้องการจากลูกค้าอยู่ ยังสามารถขาย presale ยังสามารถโอนได้อยู่ ก็เลยเป็นภาพที่เรามองว่าราคาของหุ้น Origin เนี่ยก็น่าจะยังไปต่อได้อยู่นะครับ เบื้องต้นเนี่ยราคาเป้าหมาย ที่นักวิเคราะห์เรามีการประเมินนะครับ ก็อยู่ที่ 15 บาทต่อหุ้นนะครับ แล้วก็เรื่องของธุรกิจใหม่เนี่ย ก็น่าจะเป็น upside ต่อประมาณการได้อีกนะครับ ส่วน RBF เนี่ยหลังจากที่นักวิเคราะห์เรามีการไปเยี่ยมชมนะครับ ที่ตัวไร่ของเขาเนี่ย ก็พบว่าตัวผลผลิตที่เราเห็นในตัว crop แรกเนี่ยของทาง RBF เนี่ยก็ พอใช้ได้นะครับ ใช้คำว่าพอใช้ได้นะครับ ก็มีน้ำหนัก ที่ถือว่าโอเค แล้วก็มีปริมาณหรือว่า yield ของตัวค่า CBD เนี่ยที่ใช้ได้นะครับ ก็เลยมองว่า มีพัฒนาการในเชิงบวกอยู่นะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผลผลิตทางการเกษตรเนี่ย อันนี้ผมเน้นย้ำนะครับว่าต้องมีการติดตามเป็นระยะระยะ เพราะว่าการปลูกนะครับแล้วก็การเก็บสกัดเนี่ยของผลิตภัณฑ์กัญชงกัญชาเนี่ย สำหรับตัวบริษัทจดทะเบียนไทยเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างใหม่อยู่ฉะนั้นเนี่ยถ้ามันมีโอกาสหรือว่ามีความเสี่ยงบางอย่างเข้ามาเนี่ยก็อาจจะทำให้มุมมองต่อ ผลผลิตเนี่ยมันอาจจะเปลี่ยนไปได้นะครับแต่เบื้องต้นที่เราเห็นเนี่ยก็ยังโอเคอยู่ แต่ถ้าถามผมว่าผมจะเข้าไปซื้อ RBF วันนี้ไหมเนี่ยผมอาจจะยังรอดูก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าในแง่ของผลผลิตเนี่ยเราก็ถูกเอามาผลิตเป็นสินค้าเนี่ยมันจะเกิดในช่วงไตรมาส 2เนี่ยมันยังมีเวลาอีกประมาณ 3-4 เดือนเนี่ยที่ยังมีความไม่แน่นอนบางอย่างอาจจะเกิดขึ้นมาได้เสมอฉะนั้นเนี่ย ไม่ต้องรีบซื้อหุ้นในกลุ่มนี้นะครับ ในแง่ของบทวิเคราะห์ที่เป็นทางลบเนี่ยจะมีตัว B-Grim แล้วก็ตัว CHG นะครับตัว B-Grim เนี่ยก็มีการปรับ ราคาเป้าหมายขึ้นนะครับอยู่ที่56บาท50สตางค์แต่ว่าก็จะมีเรื่องของราคาแก๊สที่มันยังกดดันในช่วงไตรมาส 4 อยู่ ส่วน CHG เนี่ยก็คือกลุ่มโรงพยาบาลเนี่ยจริงๆพูดถึงสถานการณ์โควิดที่เราเป็นอยู่ในปัจจุบันนะครับถ้าเรามองว่าในช่วงครึ่งปีหลังของปีนี้เนี่ยยังไงก็ตามเนี่ยสถานการณ์มันดีขึ้นเนี่ย ความน่าสนใจในการเล่นหุ้นกลุ่มโรงพยาบาลเนี่ยมันก็อาจจะน้อยลงนะครับโดยเฉพาะหุ้นกลุ่มโรงพยาบาลนะที่เน้นการ รับบริการแบบประกันสังคมนะครับก็จะไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะครับ ผมขอข้ามมาดูในภาพของกลยุทธ์วันนี้เลยแล้วกันนะครับว่าเรามีการปรับพอร์ต ยังไงบ้างนะครับ วันนี้เนี่ยก็เป็นการ ขายทำกำไรนะครับตัว CRC แล้วก็ตัวที่ไปแยกออกไปนะครับแล้วก็เปลี่ยนเอาตัว BBL แล้วก็ตัว IRPC เข้ามาแทนนะครับ สังเกตนะครับว่าในการจัดวางหุ้นนะครับในช่วงวันจันทร์ต้นสัปดาห์ เรามีการเลือกหุ้นที่เป็นแนว value style หรือว่าหุ้นแนวแบบ ตัวใหญ่ปลอดภัยแล้วก็เป็นหุ้นที่เป็น sector หลัก ของตลาดในวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับที่เรามีการใส่หุ้นธนาคาร เข้ามาถึง2ตัวนะครับแต่ว่าถ้าเกิดดูสัดส่วนของเปอร์เซ็นต์ที่เราถืออยู่เนี่ย ใน portfolio เราเนี่ยเราถือหุ้นธนาคารประมาณ 30% ของพอร์ตเองนะครับก็ จริงๆมันก็ไม่ได้ดูเยอะอะไรขนาดนั้นนะครับ ถามว่าทำไมเราถึงต้องทำแบบนี้นะครับเหตุผลคือว่าตลาดในปัจจุบันเนี่ยมันถูกผลักดันไปด้วยกลุ่มธนาคารกลุ่มพลังงานเป็นหลักนะครับ ในภาวะที่นักลงทุนเนี่ยมีความไม่แน่นอนแล้วก็มีความแบบไม่แน่ใจยังกลัวตลาดอยู่เนี่ย หุ้นกลุ่มเหล่านี้เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มที่ดีที่สุดกลุ่มหนึ่งนะครับเขามีความมั่นคงทั้งในแง่ของฐานะทางการเงิน ทั้งในแง่ของภาพเศรษฐกิจที่มันฟื้นตัวไปพร้อมๆกันนะครับแล้วก็เรื่อง NPL ที่ดีขึ้น รวมไปถึงการจ่ายปันผลที่กลุ่มธนาคารก็ถือว่าไม่แย่นะครับถือว่าใช้ได้อยู่ ครับก็เลยมองว่ากลุ่มธนาคารเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดในตอนนี้ ส่วนภาพในช่วงต้นสัปดาห์เนี่ย ถามว่าเราควรจะซื้อหุ้นตั้งแต่ช่วงต้นสัปดาห์เลยหรือเปล่าหรือว่าจะรอในช่วงกลางสัปดาห์แล้วค่อยซื้อเนี่ย ผมมองว่าจริงๆไม่ค่อยต่างกันนะครับไม่ว่าจะซื้อหุ้นในวันจันทร์หรือวันอังคารหรือวันพุธเนี่ย ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่เพราะว่าหุ้นที่เรายังแนะนำอยู่เสมอเนี่ยก็จะยังเป็นกลุ่มแนวธนาคารแล้วกลุ่มพลังงานอยู่ยกตัวอย่างอย่างวันนี้นอกจากตัว BBL เนี่ยที่เรามีการเสริมเข้ามาเนี่ย เราก็จะไปชอบตัว IRPC นะครับก็ถือว่าเป็นหุ้นกลุ่มสายปิโตรเคมี ซึ่งหุ้นกลุ่มนี้เนี่ยจะเป็นกลุ่มที่ฟื้นตัวตามเศรษฐกิจนะครับแต่ถามว่าทำไมวันนี้เนี่ย IRPC เป็นตัวที่ถูกหยิบเข้ามาวางในพอร์ตนะครับ อีกเหตุผลหนึ่งที่ถือว่าเป็นแนว tactic หน่อยหนึ่งเนี่ยคือเรื่องของราคาหุ้นนะครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบหุ้นสายปิโตรเคมีเนี่ยก็จะมีทางเลือกอยู่สัก 2-3 ตัวเนี่ยเดิมทีเราเคยมองตัว IVL นะครับ เคยมองตัว PTTGC นะครับ แต่ว่าระดับราคาของหุ้นทั้ง 2 ตัวนั้นเนี่ยก็เคยถูกเล่นมาในรอบประมาณหนึ่งแล้วนะครับ แต่ว่าตัว IRPC เนี่ยมันมีความได้เปรียบนะครับทั้งในแง่ของราคาหุ้นที่มัน laggard แล้วก็ในความเป็นหุ้นที่เป็นไซส์เล็กราคาประมาณ3บาท90 สตางค์เนี่ย เวลาที่ตลาดเนี่ยมีการผลักดันด้วยหุ้นจาก sector นี้เนี่ยโอกาสที่มันอาจจะมี potential upside หรือว่ามีกำไรจากการเก็งกำไรเนี่ยมันก็ทำได้มากกว่านะครับ แล้วก็ในแง่ของตัว outlook กำไรของเขาเนี่ยทั้งในช่วงไตรมาส 4 แล้วก็ไตรมาส 1 ที่เรากำลังดำเนินกันอยู่เนี่ยก็ยังถือว่าเขาเนี่ยยังมี รายได้ที่ดีแล้วก็กำไรที่โอเคนะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยเวลาที่พูดถึงหุ้นที่บริษัทมีกำไรดีแปลว่าโอกาสที่เขาจะจ่ายปันผลได้สูงเนี่ยมันก็จะมีเช่นกันนะครับ ฉะนั้นเนี่ยประมาณการกำไรที่ตลาดมีการประเมินของปี 22 แล้วก็ 23 เนี่ยประมาณ 5,500 ถึง 5,700 ล้านบาทเนี่ยก็เป็นระดับกำไรที่ถือว่าทำให้เขาสามารถจ่ายปันผลได้ค่อนข้างดีนะครับ เราก็เลยค่อนข้างชอบหุ้นตัวนี้มีราคาที่เรามองในเชิงกลยุทธ์เนี่ยอยู่ที่4บาท10 สตางค์นะครับ ก็ขอฝากตัว IRPC แล้วก็ตัว BBL นะครับ ส่วนใครชอบปันผลเนี่ยก็ไปดูที่ตัว KKP Tisco แล้วก็ตัวปตท.ไปเลยนะครับ ผมขอส่งต่อให้ทางเทคนิคเป็นการท้ายเลยครับ
มาต่อในส่วนของทางด้านเทคนิคนะคะในภาพของเซ็ตในสัปดาห์ที่ผ่านมาเราจะเห็นว่ายังมีลักษณะของการปรับตัวขึ้นค่อนข้างอย่างต่อเนื่องและที่สำคัญคือการกลับขึ้นมายืนตรงบริเวณ 1660 ตรงโซนนี้ เมื่อวันศุกร์ก็ขึ้นไปทำไฮใหม่ล่าสุดอยู่แถวประมาณ 1678 ซึ่งถือว่าเป็นการชนทดสอบแนวระดับ 50% นะคะของตัว Fibo Projection ที่เราวัดเป้าหมายไว้ดังนั้นภาพตรงนี้โอกาสของการขึ้นจะไปแถวตรงบริเวณยอดเดิมที่ 1682 ตรงนี้น่าจะสามารถคาดหวังได้ไม่ยาก แต่อย่างไรก็ตามอย่าลืมว่าการขึ้นไปทดสอบตรงบริเวณยอดเดิมครั้งนี้คือเป็นครั้งที่ 3 แล้วคงจะต้องลุ้นของการฝ่าขึ้นไปให้ได้นะคะ ซึ่งถ้าหากฝ่าได้เนี่ยแน่นอนมีโอกาสของการเปิดระยะไปที่ตรงแถวบริเวณ166 1691 หรือ 1692 ตรงโซนนี้นะคะ อย่างไรก็ตามคงต้องลุ้นแนวต้านสั้นวันนี้แนวต้านสำหรับเซตที่มองไว้คือแถวบริเวณยอดเดิม 1678 หรือ 1677 ตรงโซนนี้แล้วก็ 1682 นะคะ ส่วนกรอบล่างเนี่ยที่มองลงมาเนี่ยคือแถวบริเวณ 1670 หรือ 1665 นะคะ ภาพของตรงนี้ไม่ควรจะต้องต่ำมากกว่านี้แล้ว ถ้าหากคิดว่าจะไปต่อภาพของเซตอาจจะมีความผันผวนอยู่พอสมควรนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อหุ้นในดวงใจตัวแรกค่ะ วันนี้เราเลือกตัว GPSC นะคะก็เป็นหุ้นอีกตัวหนึ่งถือว่าอยู่ในช่วงของการพักตัว เราจะเห็นว่ารูปแบบของตัว GPSC เนี่ยในช่วงประมาณสัปดาห์กว่าๆเป็นรูปแบบของการแกว่งตัวออกข้างนะคะที่ยังคงยืนเหนือตรงเส้นบริเวณ 200 วันอยู่ เดี๋ยวเรามาขอดูภาพตรงนี้ดีกว่า อันนี้ในภาพของตัวที่ สักครู่นะคะ มาดูภาพทางด้านซ้ายมือ อันนี้เป็นภาพ day เราหาเป้าหมายว่าถ้าภาพของตรงนี้ความเป็น sideway ของเขาเนี่ยมันสิ้นสุดลงหรือมีโอกาสของการจะปรับตัวขึ้นได้ เนื่องจากเรามองว่าสัญญาณตัว RSI ตรงนี้เริ่มมีลักษณะ buy signal ด้วย ดังนั้นเราเชื่อว่าน่าจะมีโอกาสของการที่จะขยับขึ้นไปได้ ซึ่งถามว่าเป้าหมายของการลงมาเนี่ยเราจะเห็นว่าหากเราตีเส้นที่เป็น downtrend ลงมาเนี่ยเราจะเห็นว่าโอกาสของการขึ้นไปชนแถวบริเวณ 80.50 บาทตรงเนี้ยเป็นจุดแรกที่เราน่าจะสามารถคาดหวังได้ ซึ่งถ้าหากฝ่าไปได้เนี่ยเราจะเห็นว่าจะมีการเปิดระยะแถวบริเวณ 82 บาทสลึงนั่นเอง ถ้าหากเรามาดูภาพทางด้านขวามือตรงนี้เป็นภาพประมาณราย 2 ชั่วโมง เราจะเห็นค่อนข้างชัดในลักษณะกราฟแท่งเทียนเนี่ยมีลักษณะความเป็น sideway และมีการลักษณะการยก step ได้ ดังนั้นวันนี้มองกรอบอยู่แถวประมาณ 80 ถึง 82 บาทก่อนในภาพสั้นๆ ซึ่งฝ่าได้เนี่ยมีโอกาสของการขึ้นไปปิด gap ตรงบริเวณ 84.50 บาท ซึ่งก็ถือว่าสอดคล้องกับตัว Fibo ที่เราหาไว้ประมาณ 83.75 ถึง 85 บาท อันนี้เป็นแนวต้าน step แรกก่อนคือ 80 ถึง 82 step ที่ 2 ฝ่าได้คือ 83.75 ถึง 85 บาทสำหรับตัว GSPC นะคะ ส่วนจุดรับมองแถวบริเวณ 78 บาท ถึง 78.50 บาท ถือว่าแนวรับค่อนข้างแคบเลยทีเดียว จุด cut แน่นอนไม่ควรต่ำกว่าตรงบริเวณ low เดิมแถวบริเวณ 77 บาท 75 หรืออาจจะหย่อนลงไปที่ 77 บาทได้สำหรับตัวนี้ ดังนั้นถือว่าตัวนี้downside ค่อนข้างจะจำกัด เป็นอีกหนึ่งตัวน่าลุ้นถ้าหากตลาดจะขึ้นต่อ ดังนั้นตัวนี้ยังไม่ไปเป็นอีกหนึ่งตัวนะคะที่ขอฝากไว้ เดี๋ยวเราไปต่อในตัวที่ 2 ค่ะ BYD นะคะก็เป็นหุ้นอีกตัวหนึ่งที่เราเคยแนะนำไปน่าจะเป็นช่วงของกลางวัน เมื่อวันพฤหัสน่าจะเป็นพฤหัสนะคะ แล้วก็เราจะเห็นว่าวันศุกร์เมื่อวานเขาขึ้นมาต่อ ดังนั้นการขึ้นต่อของเขาตรงเนี้ยสู้กับเส้นสีชมพูหรือเส้นสีม่วงในเส้นค่าเฉลี่ย 25 วัน ดังนั้นโอกาสหรือคาดหวังของการที่จะไปหากรอบบนที่เป็น downtrend ตรงนี้แถวโซนบริเวณ 20 บาท 80 ตรงนี้ เราเชื่อว่ามีโอกาสของการขึ้นได้นะคะ ซึ่งถ้าหากเราหาเป้าหมายการขึ้นในรูปแบบของ Fibo เนี่ย เมื่อวันศุกร์เราจะเห็นว่าขึ้นมาทดสอบแนว 50%เราหาวัดเป้าหมายจาก 17 บาท 30 ถึง 23 บาท แบ่งครึ่งหนึ่งคือตรงบริเวณ 20 บาท 20 ตรงโซนนี้แหละ เมื่อวันศุกร์ขึ้นมาทดสอบแล้วดังนั้น ถ้าหากฝ่าได้เราก็เชื่อว่ามีโอกาสการขึ้นไปแถวบริเวณ 20 บาท 80 ซึ่งก็ถือว่าเป็นเส้นตรงบริเวณ downtrend ที่กดด้วย แล้วก็เป็นเส้นของฟิโบนัชชีที่ 61.8 ด้วย ดังนั้นฝ่าตรงนี้ได้คือเปิดระยะการไปแถวประมาณ 21 บาท 10 ถึง 21 บาท 70 ตรงโซนนี้ ดังนั้นวันนี้เรามองแนวต้านของ BYD อยู่แถวประมาณ 20 บาท 80 ถึง 21 บาท 70 จุดรับมองแถว 19 บาท 30 ถึง 19 บาท 80 อาจจะดึงแนวรับลงมานิดนึงนะคะ ซึ่งจะเห็นว่าด้วยรูปแบบของกราฟแท่งเทียนตรงนี้ค่อนข้างจะ แท่งยาวไปนิดนึงอาจจะมีการย่อลงมาให้รับในจุดที่ดีได้ ส่วนจุด cut ไม่ควรต่ำตรงบริเวณ 19 บาทนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อในส่วนของตัว Cash Balance ค่ะ สำหรับตัว Cash Balance ที่ติดในสัปดาห์นี้นะคะ ก็มีประมาณสัก 5 ตัว ซึ่งเรามาดูตัวแรกก่อน เราจะเห็นว่าตัวแรกคือตัวอลินนะคะ ติด 3 สัปดาห์คือ 7 กุมภาถึง 25 กุมภาส่วนตัวที่เหลืออันนี้ติด 6 สัปดาห์นะคะ คือมี HL ตรงหัว TVD แล้วก็ VL VL ว1นะคะ ส่วนหุ้นที่จะติดใน ติด cash balance ในสัปดาห์นี้ก็มาดู 2 ตัวแรกก่อนคือโมโนกับตัวดิโต้อันนี้ติดวันนี้วันสุดท้ายนะคะ ถ้าหากไม่ถูกขยายระยะเวลาก็อาจจะมีการเก็งกำไรได้สำหรับ 2 ตัวนี้ ส่วนอีกตัวหนึ่งคือ MVP MVP ว1ถึงวันพฤหัสค่ะ 10 กุมภานี้นะคะ ส่วนตัวที่เหลือคือวันศุกร์ชอทวีโปเอ็น SAAM SAM ว1 SM ว2นะคะสำหรับข้อมูลในการ present เช้านี้ก็จะมีประมาณนี้ค่ะ ขอปิดประชุมเช้านี้ด้วยเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ